ถ้าจะให้มาพูดกับ ชีวิตมนุษย์ในปัจจุบันนะคะวิถีชีวิตของคนเราในปัจจุบันเนี้ยบอกได้เลยค่ะว่า เป็นอะไรที่ผิดแผกแตกต่างไปจากในอดีตมากมายนะคะในสมัยคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ย ท่านก็ออกจะไปทำงานไปทำไร่ไถนาหรือไปทำเป็นข้าราชการในปัจจุบันแต่ยุคนี้นะคะเป็นยุค ที่มีงานใหม่ๆเกิดขึ้นมีอาชีพที่แปลกๆนะคะมีอะไรหลายๆอย่างที่คนวัยเนี้ยเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลานะคะ แล้วยังไงล่ะคะ มนุษย์ทุกคนน่ะมีการแข่งขันแล้วลืมอะไรคะลืมเรื่องสุขภาพ เขาบอก no ไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมเลยเรื่องสุขภาพเนี่ย เพราะฉันน่ะกินอาหารดี ฉันไปออกกำลังกายฉันไปปาร์ตี้ฉันไปดูหนังฉันไปฟังเพลงนะคะ แต่คุณลืมไปนะคะไปหรือเปล่าคะว่าสิ่งที่คุณทำนั้นน่ะมันถูกต้องถูกวิธีหรือเปล่า คุณทานอาหารอะไรคะ คุณทานอาหารตัดต่อสายพันธุ์ใหม่ คุณดื่มน้ำอะไรคะคุณดื่มน้ำที่ผลิตขึ้นมาใหม่ด้วยกรรมวิธีแปลกๆนะคะมีน้ำแร่มีน้ำอะไรก็ไม่ทราบสารพัดอย่างซึ่งคุณไม่รู้หรอกค่ะว่า มันดีจริงหรือเปล่านะคะ มนุษย์ในปัจจุบันจึงอยู่กับสิ่งใหม่ๆนะคะ แต่สิ่งหนึ่งค่ะ ที่เป็นสิ่งใหม่ และเป็นสิ่งที่ดี การทานอาหารเสริมหรือวิตามินต่างๆเนี่ย เป็นตัวใหม่ที่เข้ามาในชีวิตของคนปัจจุบัน เป็นส่วนหนึ่งเลยค่ะ อยากจะมาบอกนะคะว่า สิ่งที่ตัวเองเจอมาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดี วิตามินตัวนี้นะคะมีชื่อว่าฟาซาน่า เป็นผลิตภัณฑ์เป็นวิตามินที่ผลิตจากเยอรมนี ค้นพบโดยผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะคะที่เซอร์ไพรส์มากค่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ทำให้ ผู้หญิงคนหนึ่งอย่างใหญ่ ได้ทดลอง แล้วมีความรู้สึกเลยว่า ไม่น่าเชื่อว่าทำให้ตัวเองมีความคิดว่าทำไมนะวิตามินตัวนี้ถึงทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นขนาดนี้ถึงขนาดที่ต้องมานั่งพูดให้ฟังว่า คุณรู้ไหมว่ามันทำให้ตัวเองเนี่ย ผิดไปจากเมื่อหลายปีก่อนนะคะ ทุกคนต้องรู้นะว่าตัวเองแก่แล้วเป็นยังไง เหนื่อยง่าย จะนอนยังไงก็แล้วแต่ต่อให้นอนมากนอนน้อยก็รู้สึกไม่ค่อยจะดีใช่ไหมคะ ฟันฟางหน้าตาเส้นผม เราตื่นขึ้นมาเจอตัวเองในกระจกผู้หญิงทุกคนรู้สึกว่า Oh my god ทำไมฉันดูไม่ดีเลยทำไมวันนี้ฉันดูไม่ดี ทำไมฉันรู้สึกไม่ feel good สำหรับร่างกายตัวเอง ถ้าตัวเองยอมรับได้ว่าตัวเองแก่เนี่ยมันก็คือจบใช่ไหมคะแต่ถ้าตัวเองรับไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นคะเราต้องหาตัวช่วยผู้หญิงหลายคนในโลกนี้ไปหาหมอศัลยกรรมไปฉีดโบท็อกซ์ไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ตัวเองดูดีดึงทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน เข้าที่เข้าทางเหมือนเดิม แต่มันเป็นเรื่องที่ทำแบบเห็นภายนอก ความจริงแล้วเนี่ยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะให้ร่างกายมันดีเนี่ย มันต้องเกิดจากภายใน ถูกไหมคะ ทำยังไงล่ะคะ อันดับแรกเลยค่ะ คุณต้องหาตัวช่วย เราเจอแล้วค่ะ สิ่งหนึ่งที่จะบอกได้เลยนะคะว่า ฟาซาน่าเป็นวิตามินที่มีหลายๆตัวนะคะในนั้นเนี่ย เป็นตัวช่วยที่ทำให้ ร่างกายของมนุษย์เนี่ย ค่อนข้าง work ทำงานดีมาก เดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่ามีอะไรบ้าง